เองยังไงให้ชีวิตคุณดี ให้ชีวิตคุณเปลี่ยน ทำแบบนี้ก็คือการคาดการณ์ล่วงหน้าในด้านดีกับสิ่งที่คุณต้องการ คาดการณ์ล่วงหน้าในด้านดีก็คือการสั่งจิตล่วงหน้าในด้านดี เช่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากให้ชีวิตของคุณดีขึ้น อยากให้ คุณ มีความสุข ดีขึ้น มีความสุขสนุกกับการใช้ชีวิต คุณก็จง คาดการณ์ล่วงหน้าว่าชีวิตของคุณเป็นแบบไหน ต้องให้ชัดเจนกับตัวคุณเองก็คือการสั่งจิตให้ชัดเจนกับตัวคุณเองว่าคุณอยากให้ ชีวิตของคุณเป็นอิสระในด้านการงานการเงิน มีอิสระอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไปอยากทำอะไรก็ได้ทำตามที่ ตัวคุณชอบ คุณก็สั่งจิตแล้วก็ ย้ำจิตกับตัวคุณเองว่า คุณเป็นอิสระในด้านการงานและการเงิน เช่น ยกตัวอย่างถ้าคุณอยากไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษ คุณก็จง พูด ย้ำจิตกับตัวคุณเองทุกๆวันในด้านดี พูดแล้วคุณก็เชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นก็คือการไม่ต้านไม่ลังเลสงสัย แล้วคุณก็ปล่อย ไปก็คือพูดแล้วก็ปล่อยแล้วก็ลงมือทำว่าคุณก็ทำงานแล้วก็ลงมือทำแล้วก็ไม่ต้องลังเลสงสัยว่าจะมายังไงจะไปยังไงก็คือคุณก็ ปล่อยวาง แล้วคุณก็คิดอยู่แล้วก็คือว่าคุณเชื่ออยู่แล้วว่าคุณได้ไปแน่ เมื่อไหร่ก็ไม่ต้องไปสงสัย ก็คือมันก็ต้องมีผ่านทางผู้คนหรือ อะไรอย่างนี้ทำให้คุณได้ไปถ้าคุณมั่นใจถ้าคุณเชื่อใจของคุณเองว่าคุณได้ไปไม่ใช่ว่านั่งคิดจะไปยังไงเงินมีแค่นี้แค่นี้คุณก็พูดแบบนั้น คุณย้ำแบบนั้น คุณก็เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นคุณจง ย้ำจิตในด้านดี ย้ำจิตให้ชีวิตเปลี่ยน ย้ำจิตให้ชีวิตเป็นตามที่คุณปรารถนา ในเวลาช่วงที่คุณปรารถนาคุณก็จง ย้ำจิตพูดกับตัวคุณเองด้วยความสุขสนุกกับชีวิตของคุณไม่ใช่ย้ำจิตเพื่อ ไล่ล่าหาความขาดแคลนว่าจะมายังไงจะเป็นยังไงจะได้ไปเนาะอะไรอย่างนี้ก็คือคุณไปคิดคุณไปลังเลสงสัยก็ไม่ได้ไปตามที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นคุณจงระวังถ้อยคำย้ำจิตคำพูดของคุณให้ดี คุณพูดแบบไหนก็ได้แบบนั้น